โหแม่งมีแต่ตัวหนาหนึ่งสองสามหนาอันนี้คือทำให้หนึ่งตัวกลายเป็นตัวโคตรหนา <laughs> ฆ่าใครตายเนี่ยกูโอ้ my god ศึกพี่หนานี่ทีมเราก็สามหนาเหมือนกันทีมเขาสามหนาเหมือนกันเออสามหนาชนสามหนาศึกแห่งกล้ามเนื้อ โอเค คิดถึงมูซาชิแฮะ มีแต่โคจิโร่ไม่มีมูซาชิ แก๊งล็อกเก็ตมันไม่สมบูรณ์แบบ <laughs> น้ำตาไหล ยอกยอก พยา อ้าว โอเค timing แม่งโคตรได้ เฮ้ยผมอีเจกไม่โดนอ๋อ แอปโซกูไม่กลับเข้าป่าแล้วล่าสุดอะ จริงแอปโซผมไม่ไม่กลับเข้าป่าแล้ว พูดถึงป่าตอนผมเล่นเกมบางเกมแทบจะโดนแย่งพอมาไม่มีเออนั่นดิ ใช่ไหมผมแบบผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันตอนเราอยากเล่นป่าก็จะไม่มีใครเล่นป่าตอนเราไม่เล่นป่าก็จะมีคนแย่งเล่นป่าตอนเราอยากเล่นป่าก็มีคนแย่งเล่นป่าเออนั่นดิผมผมพูดอะไรวะงง วู้ฮู้ อ้าวทีมเขาไม่เล่น object ล่าง <laughs> ฮ่าฮ่าสวย เจอ double ทุ่มไปเลย งานนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม มันเล่นไม่ได้อะไม่ใช่ว่าไม่อยากเล่นนะแต่มันเล่นไม่ได้ โอ้คุณนัทเอาเรื่องจริงเว้ย นกแดงเอาเข้าเลนฮะเฮ้ยไฟโรเล่นได้นะนกแดงอ่ะทำไปเล่นไป นิวเวลกอนแม่งไฟเก่งจริงเลยเนี่ย ปิดเลยปิดเลย ให้เขาปิดป้อมไปดีกว่าครับเป็นการปิดป้อมที่มีประโยชน์กับเรา อยู่ไปสามรอบแล้วเออจริงนูเมลกอนอ่ะแต่ผมยังอยู่รอบเดียวอยู่เลยเกมเนี้ย ถ้าจะ nerf ก็ต้อง nerf ตรงยูนิดหน่อยครับแต่ว่านูเมลกอนมันเก่งแค่กับ fight จริงๆอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้เก่ง team fight ขนาดนั้นอ่ะ ผมว่าทีมงานไม่น่าจะปรับอะไรนิวเมลกอนถ้าจะปรับอาจจะ nerf มากกว่าแต่คงไม่ได้ nerf หนักมากเท่าไหร่ครับเพราะว่าทุกวันนี้ ผมไม่มั่นใจว่าจะก็คงมีคนหยิบไปแข่งอยู่บ้างแต่คงไม่ใช่เป็นตัวเลือกหลักสำหรับผมนะความเห็นส่วนความเห็นส่วนตัวของผมผมคิดว่างั้น ยื้อเยื้อเรียกว่าการน็อกยื้อ ทันนะเนี่ยจริงๆไว้ จริงๆเมื่อกี้เราควรเล่นเล็กเลยครับไม่ควรไปนะ บักอันตีเหรอมันทำไงอ่ะ โอ้ผมไม่ควรถามสินะ นูเมลก้อนมีบักอันตีเด้ออ่าโอเคมีคำตอบละ <laughs>
Five, four, three, two, one. Time's up.
อ๋อถึงว่านิวเมลกอนห้ามเล่นอ๋อ get ละ
You win!
อ๋อผมเข้าใจละอ๋อผมเข้าใจละมันเป็นบั๊กอย่างนี้นี่เอง มันเป็นบั๊กที่ทำเองไม่ได้ป่ะสวัสดีน้องพี่เออมันมันเป็นบั๊กที่ทำเองไม่ได้ป่ะ ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ